สังฆทานเขาถวายสังฆทานก็ถามเรึ่งม <c oughs> ันแม่จะทักบาตรไหม,มอยู่มาจหกดึงใยขนาดหนึ่งนนะเขามารู้จักกตานะตาแนนําเมาเงี้ยพวกหลรานไม่ฟอ้อมไม่ผันนั่งนี่เขามาก็าไม่เคยมาก็สี่ห้าคน มีเขาไปทำบุญอยู่วัดแพรธรรมรามประจำาบอกว่าโยมโยมอะไรตัวเล็กเบ้านเราเนี่ก็ไปซื้อของก็คุยกันเขาแนะนำให้มาที่นี่เลิกจ่าเรื่องหาคนเป็น,เ,นะะเลยใ,ใช่ได้ได้เริ่มได้อันิสงส์บุญก็ออกเลนิดนิดได้ ก็ก็อย่างนี้แต่คนถ้าบุญกุศลมันถึงระดับหนึ่งก็จะทำให้เกิดจิตน้มเอียมวิทจิงจริงมันมันคนที่ไม่เคยเนี่ยมันยากจริงนะย,ยากแต่แตคนที่เคยแล้วก็ง่ายด <c oughs> รงหน้าที่ว่าเราเกิดมาแต่เราพบแด่ชาติถ้าเราไม่สร้างทางเอาไว้เนี่ย มันไม่มองเห็นทางเดินไม่ได้แต่ถ้าได้สร้างทางไว้ก่อนเนี่ยมองไปทางก็ลงหมดนั่นเองการที่เราทํากิจกรรมเรื่องสางศาสนาเนี่ยมันเกิดการเริ่มสร้างทางให้คนนะชาตินี้เข้ามาเขาไม่เห็นแสงเดินแสงตะวันพอเขาเริ่มมาเห็นมนก็เริ่มเกิดกุศลจิตพอไปครั้งต่อไปในเรื่องอะไรดีๆเนี่ยมันก็จะรับง่ายขึ้นก็ พูดถึงบอกเขามาวันวันว่าวันเกิดเนี่ยมันมีอสองวันสองวันเกิดมันเกิดทางกายแล้วมันจะเกิดทางจิตมันเกิดทางกายเนี่ยมือนเราได้ชีวิตจากท้องแม่มาเมื่าเกิดทางใจหมายถึงการที่เราได้ชีวิตของเราเองเกิดทางใจฮีกัดเกิดทางกายเนี่ยมัน มันเกิดไก่มันไข่ออกมาเนะี่ยซึ่งไม่แน่ว่าแม่มันจะก,ก <c oughs> ุกหรือเจตนาลุงของเจ้าของไก่เนี่ยเขาจะให้เป็นแบบไหน,นบางเจ้าของก็ต้องการก,กุกออกมาเป็นลูกไก่ใช่ไหมบางเจ้าของเขาก็เลี้ยงไว้กินไข่ส่วนใหญ่เป็นไงเขาเลี้ยงไว้กินไข่ส่วนใหญ่ใช่ไหมไมนก็ถูกต้มไปทุกพวกุกชาติเกิดมาชาติไหนก็ถูกต้มหมดนั้นเนี่ะ พราะนั้นพวกที่ไม่มีวาส,สนาได้มาเกิดคนก็คือหมายความว่าต้องรอไปเรื่อยๆแหละเราเที่ยวนี้เขาเกิดไข่ออกมาที่นี่เขาวลังเนี่ยเขาก็ไปต้มอีกลังต่อไปก็ต้มอีกลังต่อไปเอาแม่เอาเอาลังนี้ไว้ก่อนหน้าให้มันเกิดลูกเงเองจะได้เกิดอะไรนั้นนั่เเกิดมาที่ไรเขาก็เป็นเรื่ว,ว่าแทงบาง เกิดมาได้ก็เขารีดออากบางังเกิดมาได้ไรก็เกิดมาแล้วก็ตายบางอะไรพวกนี้เกิดมาแล้วก็ไม่ได้พบาศาสนาวัดวาอารามบางังประเพจนั้นเรยกมันเกิดมาแล้วไม่ได้แม่ไม่กกก็ไม่มีโอกาสที่มาเกิดทางใจอะทีนี้ทั้งใหญ่เกิดครั้งเดียวแต่คนที่กกกนี่หมายถึงว่าเกิดมาแล้วเราได้แม่คนใหม่ แม,แม่แม่ทางกายนี่ก็มาทำหน้าที่แม่เท่านั้นแต้แม่คนใหม่นี่หมายถึงว่าแม่ทางกายก็มีส่วนชุนบางคนเนี่ยแนะนําให้ลูกเข้าวัดมีพาลูกเข้าวัดตักบาตรฟังธรรมอะไรเนี่ยนี่แม่อย่างนี้ก็เรียกว่าลืมลืมพาไปหากินน่ะพาไปหากินเสร็จแล้วพอเริ่มกกหมายถึงว่าเรามีแม่ตัวใหม่มีสติ มีสัมปชัญญะมีความเพียรมีปัญญาอันนี้เหมือนไก่ตัวใหม่ที่เป็นแม่ไก่ตัวใหม่สติเสม,มือนแม่แล้วเวลาทนต่อการกบเพื่อให้ไข่ทนต่อการกบลงมือทําความเพียรแล้วก็รักษาใจให้อยู่กับปัจจุบันและการรักษาจิตให้อยู่กับปัจจุบันเหมือนกับการกบไข่เช่นเราเก็บอารมณ์เนี่ยเหมือนการกบไข่ละซึ่งถ้า ธรรมชาติของไก่เนี่ยถ้าหากว่ามันขยันกกอุณหภูมิมันก็จะร้อนต่อเนื่องโอกาสที่ไข่จะกลายเป็นตัวก็ไวขึ้นนะทีนี้ไก่บางแม่มันไม่ขยันนะกกนิดหนึ่งมันก็ไปหายกินกกนิดก็ไปหายกินไก่ไข่ลังหนึ่งบางทีออกไม่กี่ลูกบางทีไม่ออกเลยนะเพราะว่ามันความร้อนมันไม่พอ น่ที่การอบรมทางจิตวิญญาณก็เหมือนกันบางคนเจ้าของร่างนี้ก็ขยันก็ขยันลใช้คําว่าสํารวมระวังสํารวมระวังรักษาให้ใจเนี่ยอยู่ในบริเวณของกายตลอดที่ไก่บางลังเนี่ยลูกไหนสมมติไข่เยอะนะลูกไหนที่มันโกในลูกไหนมันออกข้างๆเนี่ยมันจะออกช้า ตรงไหนที่อยู่ตรงกลาง,กลางอกอแม่เนะี่ยมันจะออกไวหรือบางทีไอ้ลูกข,ข้างๆเนี่ยมันจะไม่ออกเลยเป็นไข่เสียไขยย่นี่ไปเลยเพราะอะไรเพราะความร้อนอุณหภูมิที่กกเนี่ยมันมันไม่พอมันออกข้างอันนี้สาเหตุว่ามันออกไม่หมดนะเพราะฉะนั้นต่หลังมาเขาก็ไม่ให้แม่ไก่กุกเขาเข้าไปใส่ตู้อบได้อุณหภูมิใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็ออกมาเท่านั้นเลยนะ <c oughs> ในทางวิยทยาศาสตร์เข้ามาช่วย เหมือนกันนะในการที่เราตะล่อมใจให้อยู่ในกายในใจในกายตลอดเวลาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแปลงสัญชตาตญาณเหมือนไข่พอ,อสติสมรยะคอยดูแลกก,กอยู่ศูนย์กลางในกายเนี่ยไม่ให้จิตมันออกไปข้างนอกบ่อยไอตตตย้ตัวนั่นตัวสัญชาตญาณัวนก็ถูกแปลงเป็นปัญญาไปเรื่อยเหมือนกับไข่ถูกแปลงเป็นไก่ไปเรื่อย จนได้ระดับหนึ่งจนกระทั่งว่าปัญญาข้างในมันเติบโตเต็มที่แล้วมันก็ทําลายอาวิชาคือเปลือกไข่ออกมาเปลือกไข่ก็ถูกเปลือกไข่ก็ถูกความร้อนมันอบมานานขณะที่เราเพียรเนี่ยตัวรู้ไอตัวไม่รู้เนี่ยมันเหมือนอวิชาเนี่ยมันก็ล่มล่มเปราะบางไปเรื่อยๆม,มันทำลายง่ายไอตัวปัญญาพุทธปัญญาที่มันอยู่ข้างในไข่เนี่ยมันค่อยเจาะออกมา จนกระทั่งเป็นตัวพุทธ,ธะเองไข่ก็แปลงสภาพเป็นไก่ได้ทั้งตัวเลยน,ะน,นี่คือสัญชาตญาณไแปลงเป็นปัญญาผูี่ปัญญาแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ค่อยรักษาจิตอยู่กับปัจจุบันจิตออกไปนน้นบ้างจิตออกไปน,นี้บ้างเราไม่ค่อยตะล่อมเข้ามาเนี่ยก็เหมือนไก่บางลังที่มันไข่เยอะแล้วก็ไข่มันกระเทนกระายออกข้างนอก ข้างมันนะ่มันก็ไม่ค่อยเขีย่ยเข้ามาไก่บางแม่มันฉลาดนะมันค่อยเขีย่ยแต่รมไข่เข้ามาเข้ามาเรื่อยๆไก่ไข่มันก็ออกเกือบหมดนะมีก้าลูกซิวออกเกือบหมดบางตัวออกครึ่งหลังบางตัวออกเจ็ดแปดลูกถ้าตัวไหนที่ที่ฟักแล้วได้ได้ครึ่งเสียครึ่งเนี่ยเตรียมตัวลงหม้อแกงเลยทีนี้ เจ้าของโอ้ไก่ที่มันกบไข่ไม่ดีแม่มันเนี่ยเอาไปแกงแค่สู๋อนี่แล้วไก่แม่ไหนที่มันรู้สึกโอ,กกเอเก้เก้าลูกสิบลูกออกเกือบหมดเกือบหมดเลยนะเป็นไข่เน่าไข่เสียบ้างก็ลูกสองลูกก็โอเคอันนี้ก็เขาก็เ,าเ,าเก็บเอาไว้มังเดือนนะถ้าหากว่าเรารักษาใจสมมัติไข่ไว้ในปัจจุบันที่เป็นอ้อมอกของแม่ไก่คือสติสัมยายเนี่ย ได้ลับความอบอุ่นต่อเนื่องตลอดเนี่ยมันก็แปลงเป็นสันญชาตญาณเป็นปัญญาได้เกือบหมดะใช่ไหมแต่ที่แปลงได้ไม่หมดเขาเรียกว่าเป็นอาสวะอาสวะกี่เดอนยังเหลือเหมือนไข่ที่มันเหลือรังอะแปลงยากแล้วทีนี้มีกลายเป็นไข่ห้วน,ขนไข่หน่อเป็นเป็นตัวแล้ว <laughs> พวกนี้ก็จะไม่ถึงอรหันแค่เป็นสโสดาสกินาคานาคาเพราะอาสวะมันเหลือ แต่บางกำลังเนี่ยมันออกจนหมดเลยนะมีใช่ไหมอืมบางกองออกทุกตัวเลยอันนี้ก็มีนั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นการปฏริบัติกรรมฐานบางคนเนี่ยไปจนถึงที่สุดเลยแปลงสัญชาติยานเป็นอเป็นปัญญาได้หมดเลยไม่เหลือให้เป็นอสวะก็ะบรรลูธรรมสูงสุดเป็นพระหันได้คือหลักการอันเดียวกันเลยเนี่ยมาพิจารณาดูดังน,นั้นเองเราจึง เข้าใจหลักการอันนี้แล้วเนี่ยการทําความเพียรพอเราเข้าใจหลักการอันนี้ปั๊บเนี่ยไม่มีใครมาต้องกระตุน้นหรือมาบอกมาสอนเราเลยเราจะหาวิธีทาให้ให้มันถูกต้องเราให้มากที่สุดอะตรงเนี้ยพอมันเกิดปัญญาเองแล้วนี่ความเพียรจะกลายเป็นปัญญาแต่เมื่อไรความความเพียรกลายเป็นปัญญาปั๊บนี่มันก็จะเพียรได้เยอะกว่าธรรมดาแต่เพียรได้เยอะกว่าหมายความว่าเมื่อก่อนมันฝืนมันฝืนเพราะยังไม่เห็นอันนี้สงชัดเจนใช่ไหมว่ามันจะเป็นอะไร แต่พอมันเห็นในสูงชัดเจนปั๊บเนี่ยจับอะไรไม่นะะเป็นเพียนหมดเลยทีเนี้ยมันล่เจก็บหมดเลยคนเนี้ยแน่นอนจะต้องไขออกหมดเลยนะอาสวะไม่เหลือก็เรื่องนี้อมาถึงบอกว่าตั้งสํานักต่างๆที่พยา,ยา,มมาบังคับขับเกณฑให้ทำถ้าเขาไม่เกิดปัญญาเนี่ยเรียกว่าเสียของเลยนะ,นะเขาไม่เกิดศรัทธาหรือปัญญาเนี่เสียของเลยนะ นั่นเองจึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนว่าทําไมมาจึงไม่ทําระเบียบขึ้นคาดบังคับให้เขารีดเปบางทีมันมันได้มากกว่าเสียสมมติไข่เนี่ยมันแทนที่ศักสอาทิตย์หรือสียอาทิตย์มันกกออกที่เราไปบังคับให้แม่ไก่พออ่านอาทิตย์สองอาทิตย์ให้แม่ไก่กบบังคับมันไม่ได้ใช่ไหมแต่แม่ไก่มันจะรู้ของมันเองว่าถึงตอนไหนมันถึงมันถึงจะกกใช่ไหม ที่ไข่มันยังไม่หมดไม่กกจนรู้กระทั่งว่ามันรู้ว่าไข่ออกมาหมดแล้วมันก็จะกกที่คนบางคนมันยังไม่พร้อมนะมันไม่พร้อมมันมีความคิดความบังความอยากไปข้างหน้าอยู่ที่มาปฏิบัตินี่ไม่ใช่มาเอารดกิเลสหรือเอามอผลิพันนะมาเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างที่มันค้างอยู่ในใจใช่ไหมก็ไม่ได้ต้องการว่าจะออกมาจากวิชาหรอกแต่เพื่อที่จะใช้ แก้ปัญหาเรื่องนั้นให้มันผ่านอะไรนีงประเภทนี้มีเยอะนะมีเยอะสมัยหนึ่งพระเจ้าเห็นคนหนุ่มสาวเข้ามาปฏิบัติธรรมถ่าคนตั้งใจทําเยอะแต่ท่านตรวจดูแล้วว่าแต่ละหนุ่มสาวเนี่ยที่เข้ามาปฏิบัติมันไม่มีเป้าหมายเพื่อไปมรบผลนิพพานสักคนเป้าหมายคนนี้ว่าจะได้ ลูกที่ดีคนนี้ปรารถนาจะได้แฟนที่ดีคนนี้จะได้ปรารถนาว่าจะได้ทรัพย์ที่ดีคนนี้ปรารถนาว่าจะไปเกิดในสถานที่ดีนนเนี่ยพระเจ้ากฤษฎาบอกพวกเธอนี่มาปฏิบัติเนี่ยไม่มีใครต้องการวิวัตตะเลยนะมีต้องการวัดตะทัทงนั้นเลยไม่ต้องการจะเห็ียนว่ายใจเกิดอกีกแต่เว้นแค่เกิดในทางดีคือต้องการแต่สวรรค์ไม่มีใครต้องการนิพพานเลยอย่างนี้มีประโยชน์น้อยท่านว่าต้องการนิพพานไว้ก่อนไอ้สวรรค์มาได้แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเต้องการสวรรค์เนี่ยบางทีไม่เต็มที่ตกจากสวรรค์ก็กลายเป็นนกโลกเลยแต่เธอหวังนิพพานไว้ก่อนถ้าตกจากนิพพานก็มาติดที่สวรรค์นะอันนี้ก็เป็นชอยที่ดีๆนั้นเองเรื่องของความเป็นแม่เนี่ยก็เลยต้องให้ครบทั้ทงกายทั้งใจกายก่อนเป็นแม่ทางกายทีนี้มันมีอีกระดับหนึ่งนะว่า โหทิปัญญากับตัวโลกียปัญญาเนี่ยปัญญามีสองระดับพระโลกียปัญญาปัญญาในฝ่ายที่เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าบริหารเลยกับปัญญาปัญญาเกี่ยวกับทำมาหากินประกอบอาชีพเรียนหนังสือเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มีสติปัญญาเรื่องวัตถุทั้งหลายเนี่ยอันนี้ปัญญาที่เป็นโลกียปัญญาที่เกี่ยวข้องในรูปอยู่พัฒนาปัญญาระดับนี้เพื่อให้ได้ ตอบสนองความอยากท่านเองอันนี้เขาเรียกลกเียปัญญาปัญญาระดับนี้ก็ถ้ามีอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีในตระกูลที่ดีในมิตรสหายที่ดีเขาก็าจะไปในทางดีส่งเสริมเข้าไปทางดีแต่ก็ยังไม่พ้นทุกข์นะทีนี้ถ้าเขามีปัญญาแบบโลกเยี้ยปัญญาถ้ากว่าได้มิตรสหายไม่ดีได้สิ่งแวดล้อมไม่ดีได้ครอบครัวไม่ดีพ่อแม่ไม่ดีเนี่ยปัญญาแบบนี้ก็จะเสริมไปทางอ อบายภูมิเลยลงลึกน,นะนะมันปัญญาทางโลกก็จะมีสองระดับระดับที่เป็นบุญเป็นกุศลหรืออกุศลนะระดับที่เป็นกุศลก็คือจะนาไปสู่สติปัญญาเนะี่ยจะนําไปสู่บุญวาสนาการธร,รมหากิรดีฐานหน้าหลักฐานที่ดีมีชนะทางสังคมมีทรัพย์สินสมบัติอะไรที่เขาบางคนเป็นสิทธิใจบุญอย่างเงี้ยนะเขาก็มีสติปัญญา มาดีแล้วก็ได้สิ่งแวดล้อมดีได้เพื่อนมิตรด,ดีได้สหายดีได้ชาติกุลมาดีพวกนี้ก็ก็จะมีโอกาสได้มาสร้างตัวปัญญาที่เป็นโลกุตระละลนะหรือบางคนใช้ไอ้โลกิยะปัญญาจนกระทั่งว่ามันเกิดทุกข์อย่างแสนสาหัสแล้วเขาไปเจอกัริยาณมิตเขาตีกลับเข้ามาเขามาสร้างโลกุตระปัญญาอย่างนี้ก็มีนะ พราะฉะนั้นจะเห็นว่าเงื่อนไขทางทางโลกเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนมากบางคนมาถามจะมาว่าเอ้เขาเขาก็ทาไม่ค่อยดีมาตลอดแต่ทําไมเขาทํามาหากินฐานน่าหลักฐานทาไมเขาดีขึ้นแต่อีกคนนึงเขาวัดเขาว่าอะไรอย่างดีแต่ว่าทามาหากินทําไมอาจจะขัด,ดสนนี่เนี่ยก็ทําให้คนดังเลใช่ไหมว่าเอะมันยังไงนี่เขาก็มองชั้นเดียวไงมองชั้นที่เป็นปัจจุบัน แต่อดีตเขาไม่ได้มองเขาไม่รู้ที่จะมองว่าคนคนนี้ที่เขาแม้ทําดีบ้างชั่วบ้างหรือทําชั่วเป็นส่วนใหญ่แต่ทําไมดูเขาก้าวหน้าก็เพราะในอดีตเขาเคยสร้างสมในสิ่งที่ดีๆมาก่อนที่นี่เราเกิดปัจจุบันปั๊บเนี่ยเขามาได้สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีได้มิสหายที่ไม่ดีเขาก็เลยยังทําในสิ่งที่เป็นอกุศลแต่คนที่เขา ทำมาหากินแล้วทําอะไรแล้วเกิดความร่ํารวยได้เงินได้ทองมาเพราะเป็นผลกุศลที่เขาเคยทําเป็นบุญมาก่อนเพิ่งให้ผลมันยังไม่หมดผลบุญตัวนั้นเพราะนั้นผลบาปที่เขาทำปัจจุบันก็ยังไม่ให้ผลในส่วนใหญ่พวกที่เป็นอย่างพวกอย่าพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็ตกอะใช่ไหมพวกนี้นพอตก้ะทีมันก็จะยาวเลยแหละหมายถึงว่าเกิดพอไปถึงจุดหนึ่งธุรกิจล้มละลายบ้างถูกโกงบ้างหรือป่วยกระดันหันเป็นโรคภัยไข้เจ็บ เราก็เกิดกฎหมายเอาผิดอะไรขึ้นมาเนี่ยที่มันจะย้อนหลังหมดเลยเพราะฉะนั้นทรัพย์ส,บสมบัติได้มาเพราะบุญเก่าก็หมดเพราะว่าไม่ได้สร้างบุญใหม่แต่บางคนที่ทําดีบางชั่วบางสรับบางคนก็เศรษฐีที่ทําบุญเอาหน้าอย่างเงี้ยดูเหมือนว่าเขาใจบุญนะแต่ว่าเขาต้องการที่จะรักษาสถานาภาพอันนี้ก็ยังขึ้นกลาง ขึ้นขึ้นลงลงพวกนี้บางทีขึ้นบางทีลงไปอย่างเงี้ยอ่าพอเพื่อท,ที่าไม่เข้าวัดไม่ฟังธรรมไม่รักษาศีลได้มาลูกเดียวใส่ไหครับหรือเว,าวลาลงมันก็ดิ่งไปเงี้ยเลยบางคนเข้าวัดบ้างทําดีบ้างทําบุญบ้างทําชั่วบ,บ้างสลระของขันขึ้นขึ้นลงลงะนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันมันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนบางทีเราชี้แจงเขาแน่เขาไม่สามารถจะเข้าใจได้เพราะนั้นมีทางเดียวก็คือต้องฝึกให้เขาเกิด ปัญญาก่อนเมื่อเขาเกิดศรัทธาและปัญญาที่ถูกต้องปั๊บเขาก็จะไปเห็นความจริงเหล่านี้ด้วยตัวเองเขาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยที่ไม่ต้องอไปบอกรายละเอียดบางทีรายละเอียดั้ดงแต่ละคนไม่มีใครรู้กันนะนอกจากตัวเราเองเพราะฉะนั้นเราก็จะดูตัวเองว่าผลบุญผล,ผล, н, ผลกรรมวิบากที่เราสร้างมามันสนองแบบไหนเนี่ยเราจะรู้ของเราเองแล้วก็จะจดจําด้วยเองว่าเราในชื่อนี้เราทําอะไรมาที่ ดีบ้างที่ไม่ดีบ้างเนี่ยมันจะบันทึกใช่ไหมสัญญาตัวนั้นเขาเรียกว่าให้ยุมาบาลบันทึกบันทึกใส่แผ่นทองคําสาหรับคนดีแต่คนที่ทําไม่ดีก็บันทึกใส่หนังม้าอะไรพวกนี้ที่เขาว่ากันนั่นะบันทึกไปก็หมายข้อจิตของเราเนี่ยยุมาบาลคือจิตของเราเนี่ยคือรักษาความเที่ยงตรง ของกรรมเนี่ยยุติธรรมคือจิตของเราที่มันเก็บซ่อนในสิ่งที่ดีเอาไว้กับสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้มันก็จะมีสองบัญชีบัญชีที่ดีหมายว่าบันทึกในสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นบัญชีที่อีกอันหนึ่งบัญชีที่บันทึกสิ่งสีเสียไว้แต่จิตทั้งสองอย่างก็ขึ้นมาทําหน้าที่ของมันนะบมงครั้งสติสุขญ,ญาเริ่มลดปัญญาเริ่มทางมันดีเริ่มลดตัวนั้นก็จะปูดขึ้นมา ช่มครั้งสติสัมยาดีปัญญาที่ดีฝ่ายธรรมะเข้มแข็งไอ้ตัวนั้นก็จะถูกกดลงไปแต่เมื่อใดเราทำดีจิตเป็นกุศลทำจิตเป็นสมาธิในฝ่ายดีก็โผล่ขึ้นมาฝ่ายไม่ดีก็ลบลงไปก็สลับกันอยู่อย่างเงี้ยบางคนเลยสุบบ้างทุกบ้างแล้วก็บางคนก็ปฏิบัติไปก็ยังทุกอยู่ยังมีปัญหาอยู่ ก็ไอสิ่งที่ทำเนี่ยมันยังน้อยอยู่หรือไม่ไม่ไม่ถูกต้องนียนะไอสิ่งที่ไม่ดีที่เคยทํามาในอดีตมันก็ยังโผล่ขึ้นมาให้เห็นอยู่บางครั้งหรือบางคนทําแย่มาในอดีตเยอะๆเนี่ยแต่พอรู้จักทางออกปั๊บเนี่ยทำเต็มที่เลยนะเจริญสติเจริญสมาธิปัญญาอย่างเดียวอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมไม่ยุ่งเลยทีนี้ตัวนั้นก็จะลดต่ำหมดไปเรื่อย ไอตัวที่ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยนะ,ะมันก็จะนี่ไปหายไปเหมือนกับเมื่อก่อนเราทําไม่ดีเนี่ยมันก็ยาพิษหรือเกลือเค็มนเนี้ยนะแต่พอมาเจอในสิ่งที่ดีแล้วเข้าใจถูกแล้วเนี่ยมันมันรีบเพิม่มเพิ่มน้ําปลา,า,าเข้าไปสมมุติายาพิษมันหยดหนึ่งเนี้ยเพิ่มน้ําปลาไปเป็นถังหนึ่งหรือเทน้าปลาไปแท้งหนึ่งอย่ี้ยนะยาพิษก็หมดสภาพเหมือนกัน กินน้ามันก็ไม่เป็นพิษละดีแถมแถมเป็นยาสิพวกน้ำหมักทั้งหลายแกยเป็นยาเนี่ยนะของมีพิษเนี่ยถ้ามันจํานวนน้อยมันกลายเป็นยานะถ้าจํานวนมากมันกลายยาพิษไงเพราะนั้นมันจึงมีทั้งของที่เป็นอพิษเป็นภัยปนเข้าไปด้วยนะอย่างพริกเกลือเนี่ยใช่ไหมถ้าจํานวนมา,มากมักนทั้งเผ็ดทั้งเค็ม,มใช่ไหมแต่จํานวนมันน้อยมันทําให้แกงอร่อยอะใส่ <c oughs> อพอดีหลักการใเดียวกันแล้วยาเคมีทั้งหลายเนี่ยถ้ามัน ใส่อัตตาส่สนในพูดีมันกลายเป็นยารักษาใช่ไหมแต่ส่วนกินเข้าไปเยอะๆอยาแก,ก้ปวดกลายเป็นยาอะ,อะไรทาลายคนฆ่าตัวตายที่กินเยอะๆนะอันเดียวกันหลักการนันเดียวบุญบาปก็เช่นเดียวกันดังนั้นก็จึงอยากจะให้เข้าใจหลักการนี้เราอยากจะรู้จักเพิ่มความเพียรเพิ่มวิธีการตะล่อมจิตของตัวเองอยู่ในปัจจุบัน ตอนไหนที่จีของเราวิ่งไปอดีตอนาคตปั๊บเรารู้สึกว่าไข่มันออกจากแม่ไก่แล้วนะไอ้ไข่พวกนี้มันเย็ดไม่ไม่อะไรไม่ถูกความร้อนน่ะมันจะกลายเป็นไข่เน่าไข่ห้่นว่าเท้นเรียกไข่อย่างคนนะไข่ห้วนเนาะเอามาต้มก็บอเข้าถาแล้วนะอย่าเป็นไข่แท้ก็บใจอย่าเป็นไก่ก็บอเชิงไข่ห้วนไข่เสียให้เป็นละอ่อนชอบกินไข่ข้างห้างบนะ ให้หางโบราณเขาเป็นอย่างก็อืมมันจะกลายเป็นเปห้างแม่ไม้เออได้หูกได้เมียกันอยู่ด้วยกันโบเหมือนนเนาะอันนี้คือความเชื่อตามมาทำก็เรียกว่าเหมือนกับเราเอาอาสวะไปใช้เนี่ยมันไม่ดีกันแค่เงี้แหละเราก็เหมือนกับจะใช้อะไรตามอาสวะที่เหลือถึงทำดีมาเยอะแต่มีอาสวะเหลือนิดหนึ่งก็ยังทําตามอาสวะอยู่เหมือนกินไก่ข้างหางม่ได้กินไข่จริงไงนะ หายจริงหมดฟักเป็นไก่หมดแล้วอือันนี้ก็นี่อยู่เพราะฉะนั้นพอเรารู้ความจริงเนี่ยเราก็เลยมีการสำรวมระวังมีการน้มัดระวังเรื่องเรื่องหยาบๆมากขึ้นอ่ะอันไหนที่มันจะผิดศีลเนี่ยอันไหนะมันจะผิดธรรมอนะันไหนมันจะผิดประเพณีอะไรก็เริ่มมาละเริ่มปล่อยเริ่มวางไปเราพยายามที่จะปรับให้เหมาะสมมากขึ้นนะอันนี้คือที่พระอริยเจ้าท่านระวังสังวรท่านไม่ใช่ว่ากลัวบาปกลัวตรงนรกนะ ท่านกลัวว่าไอ้ความปกติความสะอาดภายในเนี่ยมันจะเศร้าหมองไปเหมือนเราใส่เสื้อใส่ผ้าที่สะอาดแล้วนะจะใครจะไปชวนไปทํางานที่มันต้องลงลุยลงโคลนลงปา่าลงเขาอะไรเนี่ยเราเดี๋ยวฉันเปลี่ยนผ้าก่อนใช่ไหมไม่ใช่เอาชุดใหม่ๆไปลุยแล้วรู้สึกเสียดาย <c oughs> อันนี้ก็คือลักษณะเนี่ยเพราะความสุดใหม่ทําให้สบายตัวใช่ไหมแต่เอา,าความที่มันไม่ สะอาดเนี่ยรู้สึกไม่สบายตัวอนนนในกนณที่มันไม่ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์เนี่ยเรารู้สึกทำไปแล้วไม่สบายใจแต่ไหนที่มันเป็นบริสุทธิ์สะอาดเนี่ยรู้สึกเออถ้าเข้าระลึกอยู่เสมอเนี่ยมันสบายใจใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนแบบเดียวกันลูกทำำํานาำทาไม่้ต่างกันเท่าไหร่นะเพราะในเรื่องนี้เราก็จะทําให้เกิดความเข้าใจเพราะเกิดความเข้าใจแล้วการที่จะทํามันไม่ยากแล้วเรื่องจากความรู้สึกอ่ะ ับที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้หมดน,นั้นไะใช่ไหมแต่ทําไมเราไม่ค่อยจับเพราะยังเรายังไม่เข้าใจถึงอันนี้สูงมันชัดเจนน่ะเราก็ทําบ้างไปทําบ้างที่ทาบางทีก็ไม่ใส่ใจร้อยเปอร์เซนต์ต้องแบ่งใจไปทางอื่นอยู่เนียแทนที่ใส่เทไปรอยนึงไงเทเอาสักแปดสิบขอคิดเรื่องนี้สักยี่สิบเปอร์เซนกันอะเดแล้วนะ่ก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่ารู้จักว่าคิดแล้วกระจ่ให้มันคิดเลยเปื่อ,อยเฉยแฉไปอื เรื่องนี้จําเป็นคิดเอาคิดไปสักกี่นาทีจบจบแล้วกลับมาอยู่ซุกตัวเมื่อการที่เรา,าประยุกต์ใช้ความรู้สึกตัวหลายๆรูปแบบเนี่ยมันเป็นประโยชน์แบบหลวงพ่อเทียนนี่นะการเคลื่อนไหวหลายรูปแบบแทนที่จะนั่งทับก้นตัวเองทั้งวันทั้งคืนนี่ก็อันนี้คือโชคดีของเรานะใน,นช่วงเช้าคุยกันเท่านี้ก็พอเนาะเดี๋ยวจะไปทำธุระ